เหม็นเขาไอ้น้อย
ไม่เป็นไร
เวลา
เดี๋ยว
แล้วตัว ไม่ขึ้นเหรอ
ได้ยินเสียงพวก มืดครึ่งยายยังออก
ทุบไปแล้ว
เขาอยู่ข้างนอกเขานั่งรถเข็น เขาอยู่รถเข็นข้างนอกอ่ะเขาเดินไม่ได้
ครับ
ขุดมาลุมอยู่
กำลังขุดมารุม
แล้วก็ได้เราก็ได้เหม็นว่าอะไรมันเหม็นอะไรวะ ก็จะแงะไปดูเอ้าไฟลุกข้างในห้องเขาประตูเขาก็ปิด
ไฟลุกห้องไหน
ห้องถัดขึ้นไปอ่ะ
ห้องที่สอง
ห้องถัดขึ้นไปน่ะ แล้วก็บอกแต่ก็ตะโกนเร็วไฟไหม้เร็วไฟไหม้เขาก็มากันใหญ่ เราก็เดินไม่ได้
แล้วคุณยายพักปกติพักอยู่กับใครอะครับ
อยู่กับคนกับหลานเนี่ย
อยู่กับหลานสองคน พอได้กลิ่นปุ๊บเห็นไฟไหม้ปุ๊บคุณยายทำยังไง
ก็เรียกคนไง
เรียกคนมาช่วย
เรียกคนมาช่วย อันนี้ไม่ได้เข็นมาหรอก
รถเขารถไหม้หมดแล้ว ช่วยกันยกแม่ออกมา
ก็ได้ชาวบ้านเนี่ยช่วยยกคุณยายออกมา
ออกมา
ประคองออกมามันก็ เดินอย่างเดียวไม่ได้ไม่มีไม้ตะกเท้าไม้หมดแล้ว
เกิดเหตุเราอยู่ห้องป่ะ
ไม่อยู่ครับผมนั่งกินเหล้ากับบ้านพี่แหลม
อ๋อหมายความว่าเราปิดห้องไว้
ปิดห้องครับผมเนี่ยแต่ไม่ได้ล็อกห้อง เคยงับไว้
ในห้องได้เสียบอะไรไว้ป่ะ
ไม่ได้เสียบเลย ไม่มีครับแต่ผมทำงานที่ไรผมก็ ปกติครับ
ห้องเราอยู่กี่คนทั้งหมด
คนเดียว
คนเดียวนะ
ครับผม
ห้องที่สองคนเดียวห้องยายลาบกี่คน
ห้องแรกอ่ะห้องแรกห้องใคร
ห้องแรกผมไม่รู้ต้องไปถามเขาครับผมใส่ตู้ไว้ มันจะเจอป่ะ
อ๋อมี
ไม่ได้อุ่นเลย
มีที่เราเสียใจก็คือมีกระดูกของแม่เราที่เราเก็บไว้
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ บัตร
เอกสารส่วนตัวของเรา
ครบหมดแล้ว
หมดเลย
โทรศัพท์หมดแล้วตู้เย็น ของไม่ดีผมว่าเช็คก่อนนะ
ครับ
ผมทำงานผมพอตี 5ผมก็จับ ดูก่อนครับทุกวัน
แล้วก็เลยยังไม่รู้ว่าต้นเพลิงมาจากไหน
ครับผม
แต่ของเราเนี่ยไม่มีแน่เพราะว่าถังแก๊สเราก็ปิดคัทเอาท์เราก็ปิด หมด
ครับผม